สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าได้ ประทับที่เชตวันนะ เมืองสาวัตถี เมืองสาวัตถีนี่ผู้ปกครองคือพระเจ้าปเสนทิโกศล วันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ เสด็จมาเฝ้าพระพุทธเจ้า เนื่องจาก เป็นผู้ที่มีร่างกายอ้วนท้วนนะ นั่งก็ไม่สะดวกอึดอัด ก็ปรารภเรื่องนี้กับพระพุทธเจ้า ไม่ได้มาปรึกษาธรรมะนะ ปรึกษาเรื่องปัญหาว่ารู้สึกว่า จะเคลื่อนขยับอะไรก็อึดอัดนะ พระเจ้าก็เลยแนะนำว่า ให้พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย มีสติบริโภคแต่พอเพียงนะ จะช่วยลด ทุกขเวทนา ทำให้สุขภาพดีแล้วก็อายุยืน พระเจ้าปเสนทิโกศลฟังแล้วก็ เห็นดีด้วย ก็เลยบอกให้ มหาดเล็กจำเอาไว้ว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยนะจำเอาไว้ จำเพื่ออะไรเพื่อว่าเวลาพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย เสวยพระกยาหารเนี่ยก็ให้มหาดเล็กเนี่ย พูด ให้พระเจ้าปเสนทิโกศลฟังในข้อความที่ว่า เพื่อเตือนสติให้พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ไม่เพลิดเพลินในการ บริโภคมากนะรู้จักยับยั้งชั่งใจ ก็ทำงี้มาเป็นเวลานานทีเดียวนะเป็นเดือนนะ ปรากฏว่า น้ำหนักลดนะ เดินเหินก็สะดวกขึ้นจะนั่งจะขยับก็ ไม่อึดอัดเหมือนเมื่อก่อน พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ดีใจมากนะว่า คำแนะนำของพระเจ้านี้นะมันไม่ใช่เป็นแต่เรื่องทางธรรมนะแต่เรื่องทางโลก ก็ มีประโยชน์นะ ก็เลยวันหนึ่งก็เลยไปเฝ้าพระเจ้าแล้วก็สรรเสริญพระองค์ว่า ได้เอื้อเฟื้อประโยชน์ทั้งในทางโลกและทางธรรมทั้งประโยชน์ปัจจุบันแล้วก็ประโยชน์ภายภาคหน้า พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยต้องมีคนเตือนสตินะถึงจะ บริโภคแต่พอประมาณแต่ว่าคนเราอย่างพวกเรานี่คงจะไม่มีใครมาเตือนสติให้เราบ่อยๆเราก็ต้องมีสติ ของเราเองเพื่อที่จะเตือน นะเวลาเราบริโภคอาหารเนี่ยนะการมีสติก็สำคัญมากนะมันไม่ใช่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของเราอย่างเดียวนะแต่ว่ามันก็เป็นประโยชน์ต่อ จิตใจของเราด้วย งั้นถ้าเรากินอาหารเรากินอย่างมีสติ สุขภาพก็ดีใจเราก็จะ มีสติงอกงามขึ้นถือว่าเป็นการฝึกสติแบบหนึ่งนะการเจริญสตินี่ไม่ได้แปลว่า ไม่ได้จำกัดแค่เรายกมือสร้างจังหวะหรือเดินจงกรม เวลาเราไปตักอาหาร เราก็สังเกตดูใจของเราไปด้วยนะว่าใจของเราเป็นอย่างไรมันมีความอยากมันมี ความรู้สึกเพลิดเพลินแม้จะยังไม่ทันได้ฉันไม่ทันได้เสพก็รู้สึกอร่อยแล้วนะ เห็นความรู้สึกพอใจที่เกิดขึ้นเวลาตักก็ตักแต่ พอเพียงนะและเวลา กลับมานั่ง กินอาหาร เราก็กินอย่างมีสตินะเพราะว่า ระหว่างที่กินเนี่ยนะสังเกตมาใจเราลอยใจเราคิดโน่นคิดนี่ ยิ่งอาหารอร่อยเนี่ยนะยิ่งเพลินในการคิดปากเคี้ยวนะแต่ว่าใจ ก็เสพความคิดไปด้วยนะเราไม่ได้เสพอาหารอย่างเดียวนะเราเสพความคิดไปพร้อมๆกันเลย แล้วก็บางทีก็ไม่รู้ตัวว่าเสพนะ ก็เลย กินเกินประมาณนะอย่างพระอาจารย์ประเสนทิโกศลนี่ก็ ใจอาจจะลอยในระหว่างที่กินด้วยแล้วก็อาจจะเพลิดเพลินในรสชาติของอาหารด้วยอันนี้เราก็ต้องมีสติรู้ทันนะ รู้ทันทั้งความคิดที่เกิดขึ้นระหว่างที่เรากินอาหารใจลอย แล้วก็รู้ทันความอร่อยอร่อย ความพึงพอใจความชอบที่เกิดขึ้น ในระหว่างที่กำลังเคี้ยวด้วยถ้าเราไม่รู้ทันนะเราก็จะ ไม่รู้ประมาณในการกินหรือว่าในระหว่างที่ใจเราลอย เราเคี้ยวไปเคี้ยวไปบางทีก็ เกิดความเครียดขึ้นมา หลายคน นะมีความเครียด ในระหว่างที่กินอาหารไม่ใช่เพราะอาหารไม่อร่อยแต่เพราะใจมัน มีความกังวล หนักอกหนักใจกับเรื่องที่คิดนะถึงตอนนั้นเนี่ย การย่อยมันก็ไม่ดีการย่อยไม่ดีก็ทำให้ท้องอืดบ้างหรือว่า ทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา อันนี้ก็เกิดจากการที่ไม่มีสติในการกินด้วย ไม่มีสติในการกินก็คือว่าไม่รู้ตัวว่ากินอะไร ไม่รู้ตัวในขณะที่กินแต่ว่าใจ มันไป คิดโน่นคิดนี่จนเกิดความกังวลเคี้ยวก็เคี้ยวไม่ละเอียดนะ เพราะว่าไม่มีสติในระหว่างที่เคี้ยว อาหารตกเข้าไปถึงท้อง มันก็ย่อยได้ไม่เต็มที่เพราะว่า กำลังพลังงานส่วนหนึ่งก็ไปใช้กับการคิดนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากินอย่างมีสตินะ มันก็ช่วยทำให้ สุขภาพกายดีด้วยแล้วก็ สุขภาพจิตก็ดีขึ้นเพราะว่ามีสติเป็นเครื่องรักษา ที่จริงเนี่ยก่อนที่จะ บริโภคเนี่ยนะหรือก่อนที่จะฉันเนี่ยพระก็จะมีการสวดไปด้วย หลังจากให้พรแล้วก็มีสวดก็เรียกสวดปฏิสังขายโย ไอโยนี่มันมาจากคำว่าโยนิโสมนสิการแปลว่าการรู้จักคิดท่านสวดอะไรนะปฏิสังขายโยเนี่ย ก็สวดว่า เรากินอาหารเนี่ยไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานไม่ใช่เพื่อความโก้เก๋ไม่ใช่เพื่อความ อวดมั่งอวดมีหรือเพื่อความสวยงามประดับประดาร่างกาย ไม่ได้กินเพื่อสวยไม่ได้กินเพื่อหล่อ ไม่ได้กินเพื่อเท่ นะแต่กินเพื่อบำบัดทุกขเวทนาบำบัดทุกขเวทนาคือความหิวนั่นแหละ เรากินเพื่อบำบัดความหิวแล้วก็ไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นทุกขเวทนาใหม่ที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือความจุกนะจุกเสียดความหิวหายไปแต่จุกเสียดมาแทนที่อันนี้ก็ไม่ถูกเรากินเพื่อไม่ให้ความหิว เพื่อบำบัดความหิว และขณะเดียวกันก็ไม่ให้กินเกินประมาณจนเกิดความจุกเสียดขึ้นมา และกินเพื่อให้ร่างกายอยู่ได้ เรียกเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพก็คือเพื่อให้ร่างกายอยู่ได้แล้วก็เพื่ออนุเคราะห์กับการประพฤติพรหมจรรย์ พรหมจรรย์ในที่นี้ก็คือว่าการ มีชีวิตที่ดีงาม มีชีวิตที่ประเสริฐหรือมีการกระทำที่ ประเสริฐนะซึ่งพวกเราผู้ครองเรือนก็สามารถจะ บำเพ็ญพรหมจรรย์ได้ ไม่ใช่ไม่แต่งงานไม่ใช่ไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศแต่หมายถึงว่าการที่เรามีศีลมีคุณธรรม พรหมจรรย์นี่มันก็มีความหมายหลายอย่างอย่างกว้างที่สุดคือการมีศีลนะเช่นศีลห้านี่ก็ถือว่า พรหมจรรย์ความรักเดียวใจเดียว ของสามีภรรยาก็ถือว่าเป็นพรหมจรรย์ได้นะ เพราะว่าพรหมจรรย์แปลว่าการปฏิบัติที่ดีงามงั้นเรา ลองที่พระก่อนจะฉันนี่ท่านก็จะสวดปฏิสังขโยนะอันนี้เป็นธรรมเนียมของพระสมัยก่อน เพื่อเตือนจิตเตือนใจว่าเราไม่ได้กินเพื่อความอร่อยนะ อาหารมันจะมีรสชาติอย่างไร ถ้ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายก็กินไปเถอะนะ อย่าไปติดที่รสชาติหรือว่าถ้ามันอร่อยก็อย่า เพลิดเพลินในการกินนะจนกระทั่ง มันเกิดความจุกความเสียดหรือเป็นโทษต่อร่างกายบางคนอาจจะไม่จุกเสียดนะแต่ว่ามันทำให้ ไขมันเพิ่มน้ำหนักเพิ่ม นะก็จะมีปัญหาอย่างพระเจ้าปเสนทิโกศลนะอึดอัด หรือว่าอาจจะเกิดโรค ร้ายแรงในระยะยาวก็ทำให้เราไม่สามารถจะใช้ชีวิตเพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูลได้ อันนี้คือการเตือนจิตเตือนใจ นะ พระสงฆ์ เพื่อให้ เราเนี่ยบริโภคเพื่อประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆไม่ใช่ให้ พูดง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านคือว่ากินเพื่ออยู่นะไม่ใช่อยู่เพื่อกินอันนี้ก็เป็นการเจริญสติอย่างหนึ่งนะซึ่งพวกเรา นักปฏิบัติธรรมก็ สามารถจะนำไปปฏิบัติหรือทดลองใช้ได้ถึงแม้เราจะสวดเป็นภาษา
มีแมลงชนิดหนึ่งนะคล้ายๆผึ้งนะเรียกว่าชันชันก็มีหลายชนิดชันโรงก็เป็นแมลงชนิดหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนปลูกเริ่มมีคนเลี้ยงนะชันโรงเนี่ยเพราะว่าผึ้งมัน หายาก ผึ้งนี่มันจำเป็นสำหรับการผสมเกสรพอผึ้งหายไปเพราะว่าเจอสารเคมีชาวสวนก็เริ่มมีปัญหาก็มีบางคนก็มาเลี้ยงชันโรงแทนนะเอาไว้ทำหน้าที่แทนผึ้งในการผสมเกสร ชันโรงนี่มันก็มีพฤติกรรมน่าสนใจนะ มันจะมีนางพญาอยู่นะ นางพญาอยู่ในรังนางพญานี่ไม่ออกไปผสมพันธุ์ข้างนอกนะเหมือนผึ้งนี่นางพญาจะออกไปผสมพันธุ์ข้างนอกแต่ว่านางพญาชันโรงนี่มันอยู่ข้างใน ตัวไหนอยากผสมพันธุ์ก็ต้องเข้าไปในรังแต่ว่าเข้าไปยากนะเพราะว่ามันมีผึ้งว่ามันมี ก็เรียกชันโรงงานนะโรงงานก็คือตัวที่คอยป้องกันคอยเป็นยามป้องกันไม่ให้ อะไรทะเลอะทะล่าเข้าไป ข้างใน งั้นตัวผู้เนี่ยถ้ามันอยากผสมพันธุ์เนี่ยมันก็ต้องหาอุบายเข้าไปข้างในให้ได้ มันก็ต้องใช้วิธีหลอกนะ หลอก ทหารยาม หลอกยังไง ก็หลอกทำทีเหมือนกับว่าเป็นชันประเภทที่ เข้าไปทำงานในนั้น ก็เรียกว่าชันโรงงาน ก็เหมือนผึ้งงานนะ ผึ้งงานนี่ มันจะเข้าไปทำงาน ข้างในคลุกคลีกับนางพญาก็ได้ มันปลอมตัวนะ ทำทีเป็นเหมือนกับว่าขนเกสรดอกไม้เข้าไปข้างใน ยามนี่เห็น ก็ปล่อยให้มันเข้าไปนะเพราะนึกว่ามันเป็น แผนกโรงงานนะ ไอ้ผสมเกสรนี่เกสรที่มันขนไปนี่มันก็ช่วยดับกลิ่นด้วยนะ เพราะว่า ตัวผู้นี่มันก็มีกลิ่นของมัน ถ้าหากว่าไม่กลบกลิ่นนี่เข้าไปไม่ได้นะยามไม่ให้เข้าไป มันก็เลยใช้เกสรนี่แหละช่วยกลบกลิ่น แล้วก็ทำทีมันก็ว่าเป็น แผนกโรงงานนะ ยามก็ให้เข้าไปพอเข้าไปเสร็จ ไอ้ตัวผู้นี่มันก็เข้าไปผสมพันธุ์กับนางพญา นะก็ทำให้ มีการแพร่พันธุ์นะ อันนี้ก็เป็น ความฉลาดนะเป็นอุบายนะของ ตัวผู้นะที่สามารถที่จะ หลอก ทหารยามได้นะ ไม่รู้ว่าไปเรียนมาจากไหนนะแต่มันเป็นธรรมชาติของเขาเลย ต้องใช้อุบายหลอกนะถึงจะเข้าไปข้างใน แล้วก็ ผสมกับนางพญาได้ แต่การหลอกแบบนี้ก็มีประโยชน์นะเพราะว่ามันทำให้มีการแพร่พันธุ์ ไอ้ตัวผู้ที่เข้าไปมันก็ไม่ได้ทำอะไรกับนางพญานะมันก็แค่ไปผสมพันธุ์ แล้วมันอยู่ได้ไม่นานก็ตาย ใจเรานี่ก็จะว่าไปนะมันก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆกับ รังของผึ้งรังของชันนะ มัน มียามเฝ้าอยู่ ยามนี่คือสตินะ สติที่เป็นเครื่องรักษาใจนะพระเจ้าก็เปรียบเหมือนกับทหารยามที่เฝ้าเมือง คอยป้องกันไม่ให้ ศัตรู เล็ดลอดเข้าไปในเมืองได้เพราะถ้าเล็ดลอดเข้าไปในเมืองแล้วนี่ก็ มันก็เผาเมือง นะจน พินาศไปหมด แต่ว่าสติ ที่คนส่วนใหญ่มีนะ มันเหมือนกับทหารยามที่ ไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่ แถมไม่ค่อยฉลาดด้วย ส่วนกิเลสนะ มันมีอุบายเยอะมากนะ ในการที่จะล่อหลอก หรือพรางตัวเข้ามา จนกระทั่งทหารยามปล่อยให้เข้าไป สติเนี่ยถ้าหากว่าสติไม่ฉลาดไม่ว่องไวปราดเปรียวนะ กิเลสมันก็เข้าไป เล่นงานจิตใจได้ มันก็ใช้อุบายหลายอย่างนะคล้ายๆกับไอ้ตัว ชันตัวผู้นี่แหละนะ มันก็ใช้อุบายหลอกให้ ทหารยามเปิดทาง ให้เข้าไป แต่ว่าชันตัวผู้นี่มันไม่ได้เข้าไปทำลายนะมันก็เข้าไปผสมพันธุ์ แล้วก็เป็นประโยชน์นะต่อชันทั้งรังนะ แต่กิเลสนี่ถ้ามันเข้าไปได้นี่ มันสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายนะ สามารถจะทำลายจิตทำลาย ใจ ให้พินาศย่อยยับได้ แล้วลองสังเกตดูนะกิเลสในใจกิเลสนี่ มันฉลาดมากในการที่จะล่อหลอก สติของเราให้หลง โดยเฉพาะตัวฟุ้งซ่านเนี่ยเป็นตัวอย่างง่ายๆในความฟุ้งซ่านนี่ มันจะหาจิตมันจะหาทาง มันจะหาเรื่องคิดให้ฟุ้งซ่านตลอดเวลา ตั้งใจจะให้มีสติให้มีความรู้สึกตัว เดี๋ยวก็เผลอคิดโน่นคิดนี่แล้ว มันมีอุบายที่จะชวนให้เราคิดโน่นคิดนี่ชวนให้เราฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา จับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะ เพราะว่าสติเรายังอ่อนนะ แต่ถ้าสติเราเข้มแข็งนี่มันจะจับได้ไล่ทัน ไม่หลงง่ายๆไม่เผลอง่ายๆนะ ของที่มันฝึกได้นะฝึกให้พัฒนาได้ เราทำไปทำไปเราก็จะรู้ทางจับทางได้ว่ากิเลสมันจะมาทางไหน มันจะมาล่อหลอกเราอย่างไร ไม่ใช่ล่อให้เราเพลินให้เราหลง บางทีล่อให้เราโกรธล่อให้เราหงุดหงิด นะ อันนี้เป็นกิเลสเป็นอุบายของมันทั้งนั้นนะเราต้องเท่าทันนะ อย่าไปโง่ให้มันหลอกได้เหมือนกับ ทหารยามที่เฝ้าชันนะมันโดนตัวผู้หลอกแล้วหลอกอีกนะ ไม่จำสักทีนะ แต่ว่ามันก็อาจจะยอมเผลอให้หลอกก็ได้เพราะเป็นประโยชน์ ต่อการแพร่พันธุ์ แต่กิเลสนี่ไม่เป็นประโยชน์เลยเป็นโทษมากนะต้องระวังเอาไว้ เอาละก็ เตรียมรับพร มีแมลงชนิดหนึ่ง ที่ประเทศอินเดีย รัฐพิหาร นะ ไม่ไกลจากพุทธคยา ถ้ามีชาวนาคนหนึ่งนะ เป็นชาวนารับจ้าง ทุกวันก็ ต้องเดินขึ้นเขา แล้วก็ลงเขาไป รับจ้างทำนา ตอนบ่ายนะก็จะมี เมียนี่ก็จะ เอาอาหารไปส่ง ก็ต้องปีนขึ้นเขาแล้วก็ลงเขา ก็ทำงี้อยู่นานทีเดียว แล้ววันหนึ่งปรากฏว่าเมียนี่เกิด ลงเขาแล้ว เกิดอุบัติเหตุนะ ทำให้ พิการ ผู้ชายคนนี้นะ เขาก็เลย เกิดความคิด ขึ้นมาว่า ไอ้เขานี้นี่มัน สร้างปัญหาให้กับคนมากนะ ใครขึ้นเขาแล้วก็ จะไปทำนานี่ก็เดือดร้อนมาก แล้วเขาก็เลย ตั้งใจว่าเขาจะขุดเขานี่ นะ ให้มันเป็นทางเลย เขาที่มันสูงนะ หลายสิบเมตรนี่ เขาตั้งใจเลยนะว่าเขาจะขุดเขาให้เป็นทาง เขาไม่มีเครื่องมือนะก็มีแค่ค้อนมีแค่พลั่ว แล้วเขาก็ทำวันละนิดวันละหน่อย ทำงานก็ต้องทำนะรับจ้าง พอว่างก็ ขุดหินนะ เขานี่หินก็แข็งมากนะ แล้วพวกเราที่ไป ปลูกต้นไม้เมื่อวานนี้ ดินมันแข็งแล้วนะเกินแข็งสู้ภูเขาไม่ได้ ส่วนเมียเขานี่นะเขา ก็ ไม่สามารถจะไปโรงพยาบาลได้นะ เพราะว่าโรงพยาบาลมันไกลต้องอ้อมเขาไป70 กว่ากิโล นะคนจนอันนี้เรื่องเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นมาสัก50 ปีมาแล้วนะไม่มีรถยนต์นะ ก็คงมีแค่เกวียน ก็ต้องรักษาที่บ้านไปตามมีตามเกิดไปโรงพยาบาลไม่ได้ ก็คงเหมือนคนเจ็บคนป่วยที่นั่นหลายคนนะที่ไม่มีปัญญาเดินข้ามเขาไปโรงพยาบาล
เขาขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆคนชาวบ้านก็หาว่าเขาบ้า ภูเขานะ ลูกใหญ่ จะขุดให้มันเป็นทางได้ยังไงให้มันเป็นร่องได้ยังไง เขาก็ไม่สนใจนะเขาก็ทำไป 10 ปีปรากฏว่าเมียเขาตาย
เขาก็ยังไม่เลิกนะ ถึงแม้ว่าทีแรกนี่เขาขุดเขาก็เพราะว่าเป็นห่วงเมีย ไม่อยากจะให้เมียต้องลำบากขึ้นเขาลงเขามาส่งอาหารให้เขา แต่ตอนหลังเมียเขาตายไปแล้วเขาก็ยังไม่เลิกเพราะเขาคิดถึงชาวบ้านคนอื่นๆว่า เดือดร้อนนะที่ต้องปีนเขาลงเขา เขาก็เลยทำต่อนะ ทีนี้เนี่ยผ่านไป10 ปีนี้ชาวบ้าน ก็เริ่มเห็นใจเขาแล้วก็เริ่มที่จะ นับถือน้ำใจของเขา ก็เลยมาช่วยกัน ขุดกันคนละไม้คนละมือคนละนิดคนละหน่อย วันวันหนึ่งก็ทำได้ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าในที่สุดนะผ่านไป20 ปีนะ ก็สำเร็จนะ สามารถที่จะขุดเขาเนี่ยให้หายไป เป็นร่องเลยนะ ร่องนั้นก็กว้างประมาณ 7-8 เมตร 7-8 เมตรนี่ก็เท่ากับเสานะ3 ต้นนะ รถ10 ล้อผ่านได้สบายเลย แล้วก็ร่องนั้นก็ยาวประมาณสัก100 เมตรได้ ร่องนี้ยาว100 เมตร แต่ว่าช่วยยึดลดระยะทางได้หลายสิบกิโลเลยนะแต่ก่อน จากหมู่บ้านเขาจะไปโรงพยาบาลนี่ก็70 กว่ากิโล แต่พอ ตัดภูเขาแล้วนี่ โรงพยาบาลอยู่ห่างแค่กิโลเดียว นะ ไม่ต้องนั่งรถเดินไปก็ได้ เราก็ทำใน20 ปีนะ ผู้ชายคนนี้ก็ตายไปแล้วนะเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ตอนที่เขาเริ่มทำนี่เขาก็อายุ20 กว่านะ25ได้เขาก็ทำ20 ปี จนอายุ45ตอนหลังก็มีคนมา ยกย่องเขานะ ตอนที่เขาตายนี่ทาง ผู้ว่าการรัฐนะก็ทำพิธีศพให้เขาเหมือนกับเป็นประมุขของรัฐเลยนะ อันนี้ก็มาชื่นชมเขาหลังจากที่เขาทำสำเร็จแล้ว แต่ตอนที่เขาเริ่มทำนี่นะ เรียกว่าใจเขานี่มันต้องแกร่งยิ่งกว่าหินอีกนะ คนที่จะตัดภูเขาให้เป็นร่องได้นี่หัวใจต้องแกร่งกว่าหิน เพราะว่าอุปสรรคมันเยอะมาก ไม่ใช่แค่ภูเขา ไม่ใช่แค่ความยากจนแต่ว่ารวมถึง คำเยาะเย้ยถากถางของผู้คนนะ ว่าบ้าหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้นี่สิ่งที่เขาทำมันเป็นอนุสาวรีย์ไปแล้ว มีคนบอกว่ามันยิ่งใหญ่กว่าทัชมาฮาลนะ อาตมาไม่เคยไปทัชมาฮาลนะแต่ว่าเป็นเขาชมว่ามันเป็น สิ่งมหัศจรรย์อันดับของสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะ มันเป็นอนุสรณ์สถานที่ระลึกถึงความรักต่อเมียที่จากไป แต่ว่า ตัวราชานะที่สั่งการนี่ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็แค่สั่งให้คนไป สร้างทัชมาฮาลขึ้นมา แถมใช้ความทารุณโหดร้ายด้วย สร้างเสร็จนะช่างนี่ก็ถูกทำให้ตาบอด เพราะว่า จะได้ไม่ต้องไปทำที่ไหนอีกให้มันสวยเท่า แต่ว่าอันนี้เนี่ยไอ้ถนนเส้นนี้นี่มันเป็น อนุสรณ์ที่ทำ ด้วยความรัก ภรรยาแล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะสำหรับคนที่ เป็นตัวอย่างคนที่มีความเพียรมากนะ แล้วก็นักปฏิบัติธรรมเรานี่ก็น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะเพราะว่า ไอ้ปัญหาอุปสรรคที่เขาเจอนี่มันหนักกว่าพวกเรามากนะ ไอ้เรานี่ก็นั่งแล้วก็นอนหรือว่าปฏิบัติสบายๆไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยนะ อาจจะน่าเบื่ออาจจะเบื่อบ้าง ง่วงบ้างแต่ว่าไม่ได้ ทุกข์ทรมานเท่าไหร่นี่เขา เอาจอบเอาเสียมนี่ขุดหิน ล้วนๆเลย แล้วไม่ได้ทำแค่3 วัน 7 วันนะก็ทำถึง22 ปีนะ เรามาปฏิบัติธรรมคนก็ชมนะ แต่ว่า ลุงคนนั้นนี่ทำไปก็ถูกคนก็หัวเราะเยาะไป แต่ว่าเขาก็ไม่เลิกนะ ทำสำเร็จ ถ้าเราทำความเพียร ใช้ความเพียรครึ่งหนึ่งของลุงคนนี้ นะ หรือว่าเอา1 ใน 3ก็ได้1 ใน 4ก็ได้นะ หรือ1 ใน 10ก็ได้ นะก็คิดว่าคงจะ ได้เจออะไรดีๆได้ประสบนะ ประสบความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติอย่างแน่